เรื่องนี้นั้นก็นำมาจากสมาชิกของเว็บพันทิปที่ได้มาตั้งกระทู้เอาไว้ โดยเขานั้นได้บอกว่าผมได้ย้ายเข้ามาทำงานณบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี เพิ่งจะย้ายเข้ามาทำงานไม่ถึงเดือนก็โดนซะแล้ว เรื่องนี้นั้นมันก็มีอยู่ว่าผมได้รับตำแหน่งใหม่ก็เลยมาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ เมื่อผมมาบน Office พนักงานก็ได้จัดโต๊ะทำงานให้อย่างเรียบร้อย ผมเลยนั่งโต๊ะทำงานที่เขานั้นจัดแจงให้ ทันใดนั้นความรู้สึกแปลกๆมันก็เกิดขึ้น มันเหมือนกับเห็นอะไรแวบๆตรงซอกทางเดิน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรทำงานต่อไป ผมเริ่มทำงานเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นับจากวันแรกที่เข้ามาก็ประมาณสองอาทิตย์ได้ ก็ได้สนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานใหม่พอสมควร หลังจากนั้นมางานมันก็เริ่มเยอะขึ้น จนผมนั้นต้องทำงานไปยัน สองถึงสาม ทุ่มเลยทีเดียว เป็นแบบนี้เกือบทุกวัน และก็ต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ดึกๆทุกคืน จากการทำงานดึกมันก็ส่งผลให้ผมนั้นเริ่มมีอาการเมื่อยล้า แล้วนับวันภาพที่เห็นตรงหน้านั้นก็เริ่มชัดขึ้นแบบทุกทีทุกที ภาพที่เห็นก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งหลังพิงกำแพงกอดเข่า ลักษณะคือก้มหน้า ผมของเธอนั้นปิดใบหน้าของเธอจนหมด ผมมองไปทีไรก็เห็นแต่ภาพนี้อยู่ตลอดตลอด จนไม่มีสมาธิที่จะทำงานเลย ผมก็เลยหาวิธีเพื่อที่จะไม่ให้เห็นเธออีก ก็เลยแกล้งเนียนไปเอาหน้าจอคอมพิวเตอร์ จอแบนแบบใหญ่ๆ มาวางบังไว้เสียเลย เพราะปกติแล้วผมนั้นก็จะทำงานโดยการใช้โน้ตบุ๊ก โดยอ้างว่าจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อที่จะได้มองงานนั้นชัดขึ้น แล้วก็ปรับเก้าอี้ให้มันต่ำลง สรุปคือบังมิดเลย ผมมองไม่เห็นเธอแล้ว แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าปัจจุบันหลังจากที่ผมนั้นมองไม่เห็นเธอ เธอกลับมาปรากฏกายอยู่ข้างๆผมอยู่ทางด้านซ้ายมือ มันหนักกว่าเดิมเสียอีก ถ้ารู้อย่างนี้ ผมไม่เอาจอมาบังตั้งแต่แรกจะดีกว่า จนผมนั้นเริ่มทนไม่ไหว จะไปปรึกษากับคนที่บริษัทก็กลัวว่าเขานั้นจะทำงานกันไม่ได้ ก็เลยได้แต่ปรึกษาแฟนกับปรึกษาที่บ้าน จึงได้ข้อสรุปมาว่าให้ไปทำบุญให้กับเธอซะ ทุกครั้งที่ผมทำบุญผมก็จะตรวจน้ำให้กับเขาอยู่ตลอด บอกเขาแล้วก็แนะนำตัวไปว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ ตั้งใจมาทำงานจริงๆ คือแบบว่าบอกกล่าวอะไรประมาณนั้น ผลสรุปสุดท้ายก็คือได้ผล ผมนั้นไม่เห็นเธอแล้ว แต่ก็ยังมีเห็นบ้างแวบๆที่หางตา แต่มันก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย จนผมนั้นทำงานไปประมาณหนึ่งเดือน มีพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่เอนั้น ได้กลับมาจากต่างจังหวัด มานั่งทำงานอยู่โต๊ะข้างหน้าผม แกนั้นไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว วันนั้นผมขึ้นออฟฟิศมาแบบว่าแม่เจ้า หน้าจอที่ผมตั้งเอาไว้บนโต๊ะตอนนี้มันหายไป งานงอกแหละสินี้ คือเขานั้นเอาไปประชุมย่อย มันก็เลยทำให้โต๊ะของผมนั้นโล่งไปเลย ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือพี่เอนั่งทำงานอยู่ โดยที่มีผู้หญิงคนนั้นนั้นนั่งอยู่ข้างๆ จากที่เมื่อก่อนเห็นเธอนั้นนั่งก้มหน้า ตอนนี้เธอเงยหน้าขึ้นมาแล้ว และก็หันหน้าไปทางพี่เออยู่ตลอดเวลา คือเจออะไรแบบนี้บ่อยมาก เห็นเกือบทุกวัน จนผมนั้นเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหน จนมีผู้หญิงคนหนึ่งแกมาจากส่วนกลาง เอาซองทำบุญมาแจกให้กับทุกคน แล้วจู่ๆแกก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า ผู้หญิงที่ไหนมานั่งข้างไอเอวะ งั้นแกก็เอาซองไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเขาด้วย คือแบบว่าอ้าว ผมนั้นไม่ได้เห็นอยู่คนเดียว แต่ในจังหวะที่เขาพูดจบ ทุกคนในออฟฟิศนั้นก็พากันอึ้งกันหมด แต่ภาพที่ผมเห็นในตอนนั้นนั่นก็คือ หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างพี่เอนั้นนั่งยิ้ม แบบว่าจากที่เธอนั่งเศร้ากลับกลายมาเป็นว่าเธอนั้นดูมีความสุขมากเลยทีเดียว ไม่ได้ ผมต้องไปถามเธอให้ได้ ก็เลยได้เดินออกไปข้างนอกไปคุยกับพี่ผู้หญิงคนนั้นที่เอาซองมาให้ทุกคนนั้นทำบุญ ก็เลยเข้าไปถามแกว่า พี่เห็นจริงๆเหรอ แกก็บอกว่าแกมาทีไร แกก็เห็นนั่งอยู่ตรงนั้นตลอด ก็คือมารู้ทีหลังว่าพี่คนนี้นั้นแกก็มีเซนส์เหมือนกับผม ผมก็เลยบอกลักษณะไปว่าเป็นผู้หญิง ชอบนั่งชันเข่า ก้มหน้า ผมประบ่า ผมปิดใบหน้า ใส่ชุดเหมือนกับชุดนอนสีขาว แกมองหน้าผมแบบงงๆ แล้วแกก็บอกผมมาว่าที่ผมบอกไปนั้นคือตรงเหมือนกันทุกประการเลยกับที่แกเห็น ทีนี้มันก็เลยชัวร์ ผมนั้นไม่ได้ตาฝาด ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมนั้นพักผ่อนน้อยหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแน่นอน พี่คนนั้นแกก็เลยทิ้งท้ายก่อนจะกลับว่า ช่วยเขานะ เขาอยากจะให้น้องช่วยเขา แล้วแกก็ได้เดินกลับไปทำงานต่อ ประเด็นบนออฟฟิศนั้นก็เริ่มร้อนแรงเพราะว่าคำพูดของพี่สาวคนนั้น แต่สีหน้าของพี่เอนั้นเป็นปกติอย่างมาก เหมือนกับไม่รับรู้อะไรเลย ผมนั้นก็อยากที่จะตะโกนออกไปว่า กูเจอเกือบทุกวันยังไม่โวยวายอะไรเลย แล้วพี่เอนั้นก็ต้องไปต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละครับความรู้สึกของผมนั้นบอกเลยว่าต้องช่วยเธอให้ได้ก็เลยได้ไปปรึกษาแฟน เย็นวันนั้นผมนอนเล่นอยู่ในห้องกำลังที่จะเคลิ้มเคลิ้มหลับอยู่บนเตียง สักพักมันก็ได้ยินเสียงเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว เพลงนี้ก็ลองไปฟังดู ว่าเพลงและก็ทำนองนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเพลงดังขึ้นภาพมันก็มาเหมือนกับผมนั้นกึ่งหลับกึ่งตื่น ในภาพนั้นมันก็คือผมนั้นเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ผมเดินสำรวจรอบห้องมันก็เหมือนกับคอนโด มีเตียงขนาดใหญ่ มีห้องครัวอยู่ในห้องและก็ห้องอาบน้ำก็มีอ่างอาบน้ำ ผมนั่งอยู่ที่ตรงเตียง สักพักหนึ่งก็มีคนนั้นเข้ามาคือได้ยินเสียงไขกุญแจอยู่ด้านนอก งานเข้าละทีนี้เรานั้นอยู่ในห้องทำไงดีล่ะผมรีบหาที่ซ่อนเลย แต่มันก็หาไม่ทันเขานั้นเปิดประตูเข้ามาผมก็เลยนิ่งไป และผมก็ต้องอึ้งอีกครั้ง เพราะว่าผู้ชายคนนั้นนั่นก็คือพี่เอ และก็ผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามมาด้วย เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆออกหมวยๆผมยาวประมาณบ่าถือว่าหน้าตาดีเลยทีเดียวแหละ แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมพวกเขานั้นไม่เห็นผม ผมก็เลยได้เห็นภาพที่แสนจะอบอุ่นเหมือนห้องนี้นั้นมีแต่ความรัก อบอวลไปด้วยความรักเต็มห้องเลย แต่สักพักเสียงที่ดังในหูของผมตอนนี้มันก็คือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกออกมาว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับเราด้วย หนูรักพี่มากนะ สักพักภาพนั้นมันก็หายไป ภาพมันตัดกลับมาอีกทีคือพี่เอกับน้องเขานั้นทะเลาะกันแบบหนักมากเสียงดังอย่างมากด้วย ทะเลาะกันเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอะไรประมาณนั้น ผู้หญิงนั้นพูดว่าอีนั่นเป็นใคร แล้วก็ป่าเข้าของกระจัดกระจายไปหมด แต่พี่เอนั้นก็ไม่ได้ตอบ เอาแต่เก็บของใส่กระเป๋าอย่างเดียว ผู้หญิงนั้นก็เอาแต่บ้าคลั่งอย่างเดียวเลย กรีดร้องออกมาอย่างเสียงดัง ผมในตอนนั้นนั้นอยากจะเข้าไปห้ามมากเลย แต่ในใจนั้นก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าอยากจะออกไปแล้วอะไรกันวะเนี่ย เสียงเพลงนั้นมันก็ยังคงดังอยู่เรื่อยๆและก็ภาพมันก็ได้หายไป ผมลืมตาขึ้นมาก็ยังคงนอนอยู่บนเตียงในห้องเดิมที่ผมนอน แต่ที่ชัดเจนมากนั่นก็คือ เหงื่อนั้นแตกท่วมตัวผมแล้วก็เปียกไปอย่างที่นอนด้วย สักพักแฟนของผมนั้นก็ได้เข้ามาปลุก ตอนนั้นเวลาสักประมาณหกโมงเย็น ผมก็เลยถามแม่แฟนและก็แฟนว่าใครเปิดเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว แฟนบอกว่าไม่มีใคร ทุกคนกำลังทำกับข้าวกันอยู่ ผมก็เลยได้ไปกินข้าว และก็ได้เข้าห้องเพื่อเตรียมที่จะดูละคร ผมคุยกับแฟนเรื่องที่ฝันตอนนั้นก็สักประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆสักพักแฟนผมนั้นก็พูดขึ้นมาว่าขอเบอร์พี่เอหน่อยสิ ผมเปิดไฟเลยทีนี้อะไรกันอีกวะ แฟนบอกว่าผู้หญิงที่ Office ผู้หญิงที่นั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ตรงกำแพง เขานั้นอยากจะคุยกับพี่เอ ผมนี้อึ้งเลย แล้วผมก็ได้ถามแฟนว่าเธอเห็นด้วยเหรอ แฟนก็บอกว่าใช่ใช่ ภาพมันแวบขึ้นมาให้เห็นมันเป็นฉากๆเหมือนกับภาพขาวดำ ผมนั้นก็เริ่มกลัวขึ้นมา แฟนผมนั้นให้ผมโทรหาพี่เอ ตอนนั้นคือผมไม่ได้มีเบอร์ของพี่เอเลยเพราะว่าแกนั้นอยู่คนละสายงานกับผมและที่สำคัญผมก็เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ ทีนี้จะเอายังไงล่ะ หลังจากนั้นแฟนของผมก็ร้องไห้บอกว่าขอคุยหน่อยขอคุยหน่อย ซึ่งแฟนผมนั้นไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่เอมาก่อนเลย ผมเลยนึกขึ้นมาได้ว่าผมนั้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของหน่วยงาน ก็เลยได้เข้าไปค้นหาชื่อของพี่เอแล้วก็เจอ ตอนนั้นแฟนผมนั่งร้องไห้อยู่ บอกให้ผมนั้นพิมพ์ไปหาพี่เอ และผมก็ได้พิมพ์ไป แต่แกนั้นไม่ได้อ่าน ก็เลยขอเบอร์แกจากพี่ที่ Office พอได้มาก็โทรไปหาแกแต่แกก็ไม่รับสายอีก คราวนี้แหละแฟนผมก็เห็นภาพขึ้นมาอีกแล้วเป็นภาพเลือดเต็มห้องน้ำเลยทีเดียว และก็ยังมียาเกลื่อนอยู่ที่พื้นด้วย ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำแน่นิ่งไป แฟนนั้นก็เล่าไปน้ำตาไหลพรากไปด้วยเลย ผมเลยคิดในใจบอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่ายุ่งกับแฟนผมเลย จะบอกอะไรก็ให้มาบอกที่ผมจะช่วยเต็มที่ในที่สุดแฟนผมนั้นก็ได้สติขึ้นมา ข้อความในไลน์ที่แฟนบอกให้ผมนั้นไลน์ไปบอกพี่เอมันก็คือพี่เอครับเขาฝากมาบอกครับว่า ผมนั้นไม่รู้ว่าพี่ไปทำอะไรกับใครไว้แต่เขานั้นอยากให้พี่ฟังเพลงนี้ คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว และตอนนั้นเองที่ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ และจากที่ก้มหน้าอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมามอง น้ำตาอาบแก้มเธอ เผยให้เห็นภาพเธอในสภาพที่ปกติเธอเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็น่ารักมาก และหลังจากที่ผมส่งไลน์ไปไม่นานพี่เอก็ได้โทรกลับมาหาผม ผมจึงเปิดลำโพงเพื่อที่จะให้แฟนของผมนั้นฟังด้วย แล้วพี่เอก็ถามว่า น้องเขายังอยู่ไหมผมก็บอกว่าผมเห็นน้องเขาบน Office เกือบทุกวัน จนผมไม่เป็นอันทำงานแล้ว พี่แกก็บอกมาว่าพี่ผิดเองแหละที่ทิ้งเขาไป แล้วผมก็ถามว่าเขานั้นเป็นใคร แกบอกว่าเป็นแฟนเก่าของพี่เองแต่เขานั้นตายไปแล้วกินยาแล้วก็กรีดข้อมือตัวเองตายในห้องน้ำได้ฟังอย่างนั้นแบบโอ้โหเต็มๆภาพที่เห็นนั่นคือความจริงทุกอย่างยาเกลื่อนพื้นเลือดเต็มห้องน้ำเขานอนอยู่ในอ่างอาบน้ำชัดเจนทุกอนู มันอึ้งทั้งผมและก็แฟน ความรู้สึกนั้นก็มาอีกแล้วคราวนี้มันมาที่ผมผู้หญิงคนนั้นนั้นฝากบอกมาว่า จะไปไหนทำไมไม่บอกกันทิ้งให้เขานั้นอยู่ตรงนั้นคนเดียวคิดถึงและที่พี่เอทำบุญให้กับเขาเขาได้รับทุกครั้งจะไปไหนก็บอกกล่าวเขาหน่อยเพราะว่าพี่เอนั้นต้องไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดบ่อยมากผู้หญิงคนนั้นก็ต้องรออยู่ที่เดิมเพราะว่าน้องเขานั้นอยู่กับพี่เอตลอดเวลา และผมนั้นก็บอกให้พี่เอบอกน้องเขาให้ตามพี่เอไป ไม่ต้องอยู่บน Office แล้ว แกก็บอกว่าแกบอกตั้งแต่ที่เห็นไลน์ขึ้นแล้วและแกก็ขอบคุณผมและก็วางสายไป เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็มาทำงาน นั่งโต๊ะตัวเดิมแต่กลับไม่มีความรู้สึกแบบวันก่อนๆอีกเลย ทำงานได้อย่างเต็มที่แต่เรื่องที่ไม่คาดฝันนั้นดันเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งทำเอาผมนั้นงงเหมือนกัน ผมเก็บ ผมเก็บโต๊ะทำงานของผมเพราะว่ามันรกมาก พวกกระดาษที่ไม่ใช้แล้วผมก็หยิบใส่ตะกร้าเพื่อที่จะทิ้งแต่ผมนั้นไปสะดุดตากับกระดาษโน้ตยับๆอันหนึ่ง เหมือนว่าโดนขย้ำ ทิ้งอยู่ตรงกล่องใส่ปากกาของผมผมก็เลยแกะคลี่มันออกมาอ่าน ก็พบว่ามีข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่าขอบคุณมากค่ะ แต่ผมนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าอาจจะเป็นของคนที่ทำงานที่เดียวกับผมก็เป็นไปได้แต่อีกใจหนึ่งก็อดคิดไม่ได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะขอบคุณผมก็เป็นไปได้ ตอนนี้ไม่มีแล้วภาพของผู้หญิงคนนั้นบน Office และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำโครงการที่ภาคใต้ด้วยและทุกครั้งที่ผมกับแฟนทำบุญ ก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นตลอดเลย